สิ่งที่เห็นก็คือเตียงมันขยับเอง แบบเหมือนมีคนดันแบบดันไปดันมาแบบเอียดเอียดอะไรเงี้ย
อืม คือเห็นชัดเลย
เห็นเลยคือว่ามันมาจากตรงเตียงเนี่ยเพราะว่าโซฟาหันหน้าไปทางเตียงพอดี
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ra buy gan นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเป็นช่วงจับเพื่อนมาเล่าเรื่อง อี พี สองค่ะ มันต้องเข้มข้นอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> คือก่อนหน้านี้เพื่อนมาที่ห้องแล้วก็ได้มาเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ทุกคนควรที่จะได้แบบรับฟังกัน เพราะว่ามันก็ คือคนฟังยังกลัวแล้วคนเจอจะเหลืออะไรใช่ไหมอ่ะแนะนำตัวก่อนเราเบาๆ
อืม ค่ะก็ ชื่อโอเล่นะคะก็เป็นเพื่อนผู้กันตอนที่เรียนด้วยกันตอนมหาลัยนะอืม
<laughs> เพื่อนไม่ค่อยชินในการออกกล้องแต่ไม่เป็นไรเราคือคอนเซปต์ช่องนี้มันคือจับเพื่อนมาเล่าเรื่องไงเพื่อนแบบเฮ้ยไม่อยากไปอันมาก็ได้ไปก็ได้ไปก็ได้
<laughs> อืม
<laughs> เออแล้วเป็นไงบ้างเพราะตั้งแต่แบบเล่าไปก็ยังแบบจำไม่ลืมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
จริงๆอ่ะเรื่องเนี้ยคือเป็นเรื่องที่แบบเหมือนเจอเองจังๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เคยแบบเหมือนไม่เคยมานั่งเล่าแบบแล้วก็อัดอย่างเงี้ยกับใครฟังเลยอะไรเงี้ย
อืม ก็คือเล่าให้เพื่อนฟังเฉย
ใช่ก็คือจะเล่าให้เพื่อนฟังเฉยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องมันค่อนข้างยาวมากเพราะว่าเราเจอมาแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเจอมาเป็นระยะเวลานานอะไรเงี้ย
ๆอืม
ใช่เหมือนแบบที่เล่าให้ผู้การฟังไปตอนนั้นอะไรเงี้ยเนาะ
น่ากลัวนะนี่ถ้าเป็นนี่ก็เอาไม่เอาอุบไปก่อนนะฟังก่อน
<laughs> อืม
อ่ะเดี๋ยวลองเริ่มดู
ก็จริงๆเรื่องเนี้ย เจอตอนที่กำลังขึ้นมหาลัยปีหนึ่งคือกำลังแบบเฟรชชี่เลยอะไรเงี้ยเหมือนตอนนั้นเราเองอะไปแบบไป เหมือนกำลังหาที่พักนี่แหละว่าเออเราจะอยู่ที่ไหนดีเพราะตอนนั้นกำลังจะขึ้นปีหนึ่ง
อืม
ใช่แล้วก็แบบ search อินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยแล้วก็มาเจอที่คอนโดนี้แหละว่าแบบเฮ้ยคอนโดน่าอยู่มากแล้วก็ราคาไม่แพงเอาจริงๆห้าพันคือไม่แพงเลยนะ
อืม เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลืมบอกชื่อชื่อเรื่องนะคะชื่อเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ ย่านรัตนทิเบศ <laughs> บอกได้เท่านี้
แต่ เออแต่ว่าจะบอกชื่อชื่อคอนโดไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกปุ๊บคือทุกคนรู้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็คือตอนนั้นอ่ะเล่ก็เหมือนกำลังหาที่พักเพราะว่าเราขึ้นกำลังขึ้นมหาลัยเนอะเราก็จะหาว่าเอ๊ะจะไปอยู่ที่ไหนดีอะไรเงี้ยคือส่วนตัวไม่อยากอยู่แถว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 มอเพราะว่ากลัวแบบกลัวเราติดเพื่อนแล้วไปเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะเราต้องทำงานด้วยไงก็เลยแบบเฮ้ยลอง
อืม อืม
search ดูเอาที่มันแบบใกล้ๆที่ทำงานแล้วก็ใกล้มหาลัยด้วยแล้วก็แบบมาเจอที่นี่ใช่ไหมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไปดูห้องราคามันถูกมากเลยนะห้าพันคือคอนโดห้าพันถูกมากนะ
อืม
แล้วตอนนั้นเด็กไงเราก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเฮ้ยสงสัยมันก็อาจจะแบบ ราคาปกติมั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าห้องมันไม่มีอะไรเลยเขาไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรให้เลยเขาบอกที่มันเป็นราคาเนี่ยเพราะว่าเป็นห้องเปล่าแต่ว่าวันที่เราเข้าไปดูห้องอ่ะเขาก็จะมีเตียงมีโซฟาให้มีแอร์ให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม เราก็เฮ้ยโอเคนะไม่ได้ไม่ติดอะไร
ห้าพันก็ถือว่าแบบ
ใช่คือคือเราหาเงินจ่ายเองไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยราคานี้โอเคนะแล้วห้องก็เหมือนตอนที่เราไปดูอ่ะมันก็ปกติอ่ะไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอาเลยคือไปดูปุ๊บแล้วก็เอาเลยเซ็นสัญญาปุ๊บปั๊บเอาเลยใช่ไหมแล้วก็พอเซ็นเซ็นสัญญาตอนกลางวัน
กำลังดี อืม อืม
ตอนเย็นเราก็ย้ายเข้ามาอยู่เลย
เร็วอยู่นะ
อย่า <laughs> เร็วมากเออคือแบบ คือเราเราเองก็ไม่อยากอยู่บ้านแล้วไงตอนนั้นจิตใจแบบเอออยากออก <laughs> อยากออกมาอยู่คนเดียวแล้วอะไรเงี้ยเออก็รีบย้ายออกมาเลยใช่ไหม
อืม อยาก อืม
เสร็จปุ๊บก็อยู่ไปประมาณแบบ ห้าหกเดือนอะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคือแบบหลับสบายชิลมากเพราะว่าเหมือนช่วงนั้นเราทำงานด้วยไงคือกำลังทำพาร์ทไทม์อยู่ก็คือแบบควบกะเลยทำงานโรงหนังเนาะมันก็แบบทำทั้งแบบกลางวันรวบไปถึงแบบกะเย็นเลยกะดึกเลยอะไรเงี้ยทำอยู่เงี้ยมาพักหนึ่ง จนเหมือนมามันมีช่วงหนึ่งที่แบบเราอะ จะต้องลดกะลงเพราะเราเริ่มเริ่มมีเรียนซัมเมอร์แล้ว
อืม
เออเราก็เริ่มไปเรียนแล้วเราก็ต้องลดกะลงใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เริ่มที่จะต้องอยู่ห้องมากขึ้นแล้วปกติแค่มานอนแล้วก็ไปทำงานเลยกลับมานอนแล้วก็ไปทำงานเลยอะไรเงี้ยแต่พอพอครั้งเนี้ยก็คือ เรียนมันมีแค่บางวัน
อืม
ทำงานเราก็ไม่ได้ทำแบบเยอะเท่าเดิมแล้วอะไรเงี้ยก็มีเวลาอยู่ห้องมากขึ้น แล้วเหมือนวันนั้นใช่ไหมเหมือน เราเข้ากะเช้าแล้วตอนกะเย็นอะเราว่างใช่ปะแล้วก็กลับมาห้อง แล้วเราก็นั่งเล่นอะไรเงี้ยเล่นนั่งเล่นโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาก็ประมาณแบบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนแหละเออแต่ตอนนั้นนะก็ยังแบบว่า
อืม
ก็ยังมีโทรคุยกับเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดในใจว่าเฮ้ยหิวอ่ะตอนนั้นอะ หิวมากอยากจะลงไปซื้อของกินอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยตอนนั้นเราอยู่คนเดียวก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าแบบ
อยากจะลง
คือคือถ้าแบบเราลงไปคนเดียวมันก็อันตรายอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบตีกับตัวเองว่าจะลงไปดีไหมวะเออแต่ก็หิวอ่ะคือแพ้ความหิวก็เออลงไปดีกว่าอะไรเงี้ยถ้าไม่ลงไปมันก็ไม่ได้กินเนาะเออแล้วก็พอลงไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนที่เราลงไปอ่ะหน้าล็อบบี้มันก็จะมีพวก security อ่ะนะเขาจะนั่งอยู่
อืม
แล้วตรงตรงนั้นอ่ะมันก็จะมีโต๊ะพอออกจากหน้าลิฟต์มาใช่ไหมมันก็จะมีโต๊ะ security แล้วเขาก็จะมีเป็นจอที่เขาดูกล้อง ซี ซี ที วี อ่ะ
อืม
เออก็จะมี security หนึ่งคนแต่ตอนนั้นที่ลงไปที่แปลกกว่าปกติก็คือมีตำรวจยืนอยู่สองคน ยืนอยู่ตรงกล้องอ่ะเราก็คิดว่าเฮ้ยขโมยแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าเห็นตำรวจเขามายืนดูกล้องแล้วก็คิดว่าเออของใครหายหรือเปล่าหรือแบบใครขโมยขึ้นห้องใครก็ไม่ได้สนใจแล้วเราก็เดินออกมาใช่ไหม
อืม
หน้าตึกเนี่ยก็จะมีรถตำรวจที่เป็นรถมอเตอร์ไซค์อ่ะจอดอยู่แค่หนึ่งคันเซเว่นอ่ะต้องบอกก่อนว่าอยู่อีกตึกนึงคือเล่อยู่ตึกที่สองใช่ไหมแต่เซเว่นเนี่ยมันอยู่ตึกแรกเราก็ต้องเดินเดินเพื่อไปตึกแรกพอไปถึงตึกแรกเราก็ไปเลือกซื้อขนมอะไรเงี้ยตามปกติของเราแล้วก็กำลังจ่ายตังค์แต่ว่าพอมันแบบเหมือนมันดึกแล้วอ่ะเขาก็จะลดเคาน์เตอร์เหลือแค่เคาน์เตอร์เดียวที่เป็นเคาน์เตอร์คิดตังค์อะไรเงี้ยเนาะ
อืม อืม
อืมเราก็ยืนต่อแถวเพราะว่ามีคนจ่ายเงินอยู่ข้างหน้าเรา เออเราก็ไม่ได้คิดอะไรด้วยคนที่ยืนอยู่หน้าเราอ่ะเขาก็ใส่เป็นเหมือนเสื้อที่เป็นเสื้อกันหนาวแบบเป็นเป็นผ้า
อืม
ที่เป็นตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วก็กางเกงสแลกปกติอืมทีเนี้ยเราก็ยืนต่อแถวเขา แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันก็จะมีวอลที่เขาเหน็บไว้ข้างหลังเสื้อมันดังขึ้นมาประมาณว่าเอาผ้าขาวมาด้วยนะตอนนี้ศพเน่าแล้ว
อืม อืม
เฮ้ย
โอ้โห
มือถือขนมอยู่อ่ะมือแบบสั่นแงๆๆอย่างนี้เลยอ่ะคือแบบตกใจอ่ะเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่ชุดตำรวจนะเขาใส่เหมือนเป็นอารมณ์แบบชุดตำรวจนอกเครื่องแบบอ่ะ
อืม
อืมแบบตกใจมากตอนนั้นคือแบบคิดในหัวเลยว่าห้องเราเอ้ยตึกเราแน่ๆเพราะว่า ตำรวจอ่ะไปอยู่ที่หน้าหน้าหน้าตึกเราอะไรเงี้ยเออทีนี้พอจ่ายตังค์เสร็จปุ๊บก็รีบวิ่งวิ่งกลับกลับแบบกลับตึกเราอ่ะ
อืม เป็นฉันฉันก็วิ่งเว้ยวิ่งกับไอ้ตูน
คือ คือแบบตกใจมากคือตอนนั้นมืออะสั่นแงกๆเลยนะคือคือแบบ
อืม
คิดแน่ๆว่าต้องเป็นตึกเราเพราะเราเห็นตำรวจอยู่ตึกเราแต่พอวิ่งกลับไปใช่ไหมอยากจะบอกว่ามีทั้งรถ ambulance ใช่ไหม
อืม
รถปอเต็กตึงแล้วก็รถตำรวจที่เป็นรถกระบะมาแหละเพราะตอนแรกที่เราออกมามันมีแค่รถมอเตอร์ไซค์ใช่ปะแต่ตอนกลับไปคือเยอะมากแต่มาแบบเงียบมากเลยนะไม่มีเสียงวี่วอหรือว่าเปิดไฟเลย
อืม เงียบๆไง
มาแบบเงียบมากคงแบบไม่อยากให้ใครรู้อะไรเงี้ยเออพอไปถึงคือเราก็ตกใจเพราะว่ามันเยอะกว่าเดิมอะไรเงี้ยเราก็รีบวิ่งแล้วก็กดกดกดลิฟต์เลยคือที่รีบวิ่งไปกดลิฟต์เพราะว่า
อืม
ไม่อยากให้แบบสมมติเขาเอาศพลงมาอะไรเงี้ยเราก็ไม่อยากไปสวนกับศพเจอเขาอะไรเงี้ยก็รีบวิ่งขึ้นห้องเลยแล้วก็ โทรหาเพื่อนเออบอกว่าเนี่ยเจอแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเออไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนที่เราขึ้นมาห้องเราอ่ะ ก็ไม่ได้มีใครเดินอยู่หน้าห้องเราเลยหรือว่าในชั้นเราอะไรเงี้ยก็แสดงว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่ชั้นเราเนอะอาจจะเป็นชั้นอื่นอะไรเงี้ยเออก็คุยกับเพื่อนว่าเออเจอเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเออไม่ต้องคิดมาก
อืม
เออตอนนั้นก็นอนไม่หลับเหมือนกันนะ
อืมฉันก็นอนไม่หลับโอ้โห ใจมันเต้นตุบตับ
เออเราคืออยู่คนเดียวด้วยไงประเด็นอะคือเราอยู่คนเดียวด้วยอะไรเงี้ยเออแล้วก็คุยกับเพื่อนแล้วก็เออนอนไปแล้วก็ไม่ได้อะไรไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไปทำคือพอตื่นมาแล้วก็ลืมไปแล้วอะ
อืม อืม
เออแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมแล้วก็ไปทำงานไปเรียนปกติ เออแล้วก็เหมือน เหมือนมีอยู่วันนึงเนี่ยเราก็ อันอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเหตุการณ์ไหนก่อนนะคือมีอยู่วันหนึ่งอะเราตื่นมาใช่ไหม คือ ตื่นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากำลังจะไปทำงานจำได้วันนั้นเข้ากะเช้า
อืม
แล้วเราก็คือคอนโดมันจะมีห้องแยกที่เป็นห้องนอนใช่ไหม
อืม
ห้องนอนมันจะเป็นกระจกกั้น
อืม
แล้วก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วโซนฝั่งเนี้ยก็จะเป็นครัว
อืม
ซึ่งห้องนอนเราอ่ะมันจะ คือคือมันที่มันเป็นกระจกบานเลื่อนเราจะตั้งคอมไว้ตรงนั้น
อืม
พอตื่นมาปุ๊บก็จะไปเปิดคอมก่อนอย่างแรกเพราะว่าจะเปิดเพลงฟัง
อืม
เออแล้วตอนนั้นอ่ะกำลังจะจิ้มไปที่ ซี พี ยู เลย แต่เราได้ยินเสียงแบบแก๊ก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 เหมือนคนบิดลูกบิดอะไรสักอย่างเราก็เลยหันไปมองเพราะว่าเสียงมันมาจากโซนห้องครัวไงแล้วตรงนั้นมันก็จะมีห้องน้ำแล้วสิ่งที่เห็นก็คือ ลูกบิดประตูห้องน้ำมันบิดแบบเนี้ยคือคือเห็นต่อหน้าต่อตานะว่ามันบิดอยู่คือบิดแรงมากๆอะไรเงี้ยเออแล้วในใจคิดว่าต้องมีคนเข้ามาในห้องแน่เลยเพราะว่า
อืม คิดว่าเป็นโจรไหมตอนนั้น
ใช่คือคิดตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลยนะเพราะมันบิดแบบเหมือนคนบิดอะ
อืม
เออแล้วแล้วเราเป็นคนที่แบบไม่ค่อยคือเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยตอนที่อยู่แรกๆอะเนาะจะไม่ค่อยล็อกห้องเพราะว่าเคยลืมคีย์การ์ดอะไรเงี้ย
อืม
ลืมกุญแจเราต้องให้ช่างอะมาแบบมามางัดให้อะ
อืม
แล้วพองัดทีอ่ะก็เสียห้าร้อยห้าร้อยอ่ะ
อืม
เราไม่อยากเสียตังค์ใช่ไหมบางทีเราแบบแค่ลงไปเซเว่นอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ล็อกห้อง
อืม
เราก็เลยแบบคิดว่าเฮ้ยสงสัยเมื่อคืนลืมล็อกห้องหรือเปล่าแล้วใครเข้ามาอะไรเงี้ยเออ เราก็เลยสังเกตไปที่ไฟก่อนเลยอย่างแรกถ้ามีคนเข้ามาหนึ่งเลยต้องมีคนแบบกดสวิตช์ไฟเพราะว่าสวิตช์มันจะติดกันสามอันแบบนี้
อืม
มันจะมีสวิตช์ ห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ระเบียงใช่ไหม
อืม
เออแล้วก็ดูเฮ้ยสวิตช์มันปิดหมดเลยสามอันแสดงว่าต้องไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเพราะห้องน้ำคอนโดคือถ้าไม่เปิดไฟมันจะมืดอะ
อืม อืม
มืดมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยกดโทรหาเพื่อนเลยคือเพื่อนคนเนี้ยมันแบบเป็นทหารอะเราคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะช่วยเราได้อะไรเงี้ยกดโทรไปเออแล้วก็เล่าให้เพื่อนฟังว่าเจอแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยแบบเออให้เราเปิดวิดีโอคอลที่เป็นแบบ
อืม
Facebook อะเนาะ แล้วก็ให้เราส่องไปที่ไปที่ห้องน้ำแล้วก็บอกเฮ้ยเปิดเลยเดี๋ยวเราอยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเออแต่เพื่อนอะอยู่ในโทรศัพท์เข้าใจไหมเราอยู่ต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยจะเปิดดีไหมวะอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่เปิดก็ไม่รู้ใช่ปะก็เลยตัดสินใจคือเพื่อนก็บิวด้วยให้เปิดอะไรเงี้ยเออแล้วก็ตัดสินใจเปิดใช่ไหมพอตอนที่ช่วงที่บิดประตูดันไปครั้งแรกอะบิดไม่ออก
อืม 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 อืม
เหมือนมันมีอะไรดันจากข้างในมาอะไรเงี้ย
อืม
แต่พอรอบที่สองอะที่บิดแล้วอะพยายามดันเปิดอะเปิดออกแต่เปิดออกคือเหมือนครั้งแรกบิดเอ้ยเหมือนครั้งแรกอะดันไม่ออกใช่ไหมพอครั้งสองคือปุ๊บอย่างนี้เลยประตูมันก็เปิดเข้าไปอย่างนี้เลยแต่ช่วงที่ประตูเปิดไปอะลมมันตีหน้าแบบตีเข้าหน้าเราแบบปุ๊บอย่างนี้เลยอะ
อืม
เออแบบห้องห้องน้ำอะพอเปิดไปไม่เจออะไรนะมีแค่ลมที่แบบตีขึ้นหน้าเราอะไรเงี้ย
ปกติเปิดห้องน้ำมันต้องตีขึ้นหน้าด้วยเหรอ
ไม่อันเนี้ยอันเนี้ยก็ผิดปกติเพราะมันคืออย่างอย่างห้องน้ำตัวเนี้ยคือเราเปิดมันก็ปกติมันไม่ได้มีลมอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่
เออเราห้องน้ำคือปิดสวิตช์ไฟคือคือถ้าเปิดสวิตช์ไฟอ่ะเหมือนเครื่องดูดดูดกลิ่นบ้านในห้องน้ำมันจะแบบทำงานใช่ไหม
อืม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 
เออแต่อันเนี้ยคือมันปิดไฟหมดมันไม่น่าจะมีลมอะไรจากข้างในอ่ะเอออันเนี้ยก็แบบ คือเปิดไปไม่มีอะไรมันก็โล่งใจแหละแต่อีกอันนึงก็แบบเฮ้ยแล้วอะไรแล้วใครเป็นคนบิดวะ
อืม
เอออันเนี้ยคือน่ากลัวมากเป็นเรื่องแบบเจอจังๆแล้วตอนกลางวันอันเนี้ยย้ำว่าเจอตอนกลางวันนะไม่ใช่กลางคืน
เออ น่ากลัว
อืม ใช่แล้วก็เหมือนวันนั้นอะต้องสารภาพแล้วไม่ได้อาบน้ำไปทำงานเลย <laughs> คือกลัวมากจริงๆแบบคือคือตอนนั้นคือกลัวมากๆอะไม่อาบน้ำไปทำงานไม่ไม่อาบน้ำแล้วก็ไปทำงานใช่ไหมแล้วก็ไปเล่าให้คนที่ทำงานฟังนะพวกผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออให้เราแบบเหมือนเคยเคยเหมือนศาลหน้าคอนโดเราเคยไหว้หรือยังอะไรเงี้ย
อืม
เออเราก็บอกว่าไม่เคยไหว้เลยตั้งแต่มาอยู่อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออให้เราไปไหว้นะอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ แล้วก็โอเคฟังแล้วก็แบบเออเดี๋ยวไปทำ อาจจะต้องเป็นพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเพราะถ้าถ้าวันนี้ไม่ทันแล้วเรากลับไปก็ดึกแล้วใช่ไหมเราเลิกงานมืดอะไรเงี้ย อืมเสร็จปุ๊บพอกลับมา กลับมาเนี่ยเราก็แบบเหมือนเหนื่อยวันนี้แบบคือเราทำทำงานขายตั๋วหนังอะเนาะแล้วลูกค้าบางทีลูกค้ามันเยอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เราก็แบบหุ้ยเหนื่อยมากเลยวันนี้พอกลับมาถึงห้องใช่ไหมเราก็แบบเปิดประตูเปิดประตูทิ้งไว้ก่อน แล้วโซฟาเราติดอยู่กับประตูใช่ปะ พอเราเปิดประตูไว้ปุ๊บเราก็เอาแบบเหมือนเหมือนเอาก้นเรานั่งตรงแบบที่มันเป็นโซฟาที่มันจะมีที่พิงอะ
อืมอืมอืม อืม
เออแล้วก็นั่งพิงแล้วแบบโอ้ยวันนี้เหนื่อยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเออพอเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็มีเสียงแบบดังขึ้นมาเป็นก๊อกก๊อกแบบเหมือนมีคนเคาะเคาะอะไรสักอย่างแต่อยู่ในห้องนะ
มีคนมาเคาะ โอ้ในห้อง
ใช่เสียงเคาะมันอยู่ในห้องเราอ่ะก็เลยมองไปที่แอร์เพราะเสียงมันมาจากตรงแอร์
อืม
คิดว่าเฮ้ยมันเวลาเราปิดแอร์มันก็จะแบบมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออแต่เราอ่ะออกไปตั้งนานแล้วไง
อืมอืมอืม อืม
ตั้งแต่เช้าแล้วกลับมาก็ไม่น่าจะใช่เสียงแอร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยพยายามนั่งฟัง คือนั่งแบบเงียบๆแล้วก็ฟัง
อืม
คือคอนโดมันจะเงียบมากเนาะ พอพอเหมือนเรานั่งเงียบเราตั้งใจฟังอะ สิ่งที่เห็นก็คือเตียงมันขยับเอง แบบเหมือนมีคนดันแบบดันไปดันมาแบบเอียดเอียดอะไรเงี้ย
อืม คือเห็นชัดเลย
เห็นเลยคือว่ามันมาจากตรงเตียงเนี่ยเพราะว่าโซฟาหันหน้าไปทางเตียงพอดี
อืม
อืม พอเห็นแบบนั้นปุ๊บก็ปิดประตูเลยจ้ะปั้ง <laughs> แล้วก็วิ่งเลยคือต้องบอกว่าห้องเนี่ยอยู่ตรงหน้าลิฟต์เลย
อืม
ปิดประตูคือโชคดีมากตอนนั้นไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดประตูไงยังเปิดไว้อยู่
อืม
<laughs> พอเห็นปุ๊บก็วิ่งแล้วปิดประตูออกมาเลยแล้วก็กดลิฟต์ใช่ไหมแล้วก็โทรหาเพื่อนคนเดิมที่เราเคยคุยด้วยตอนแรกอะเออก็บอกว่าเป็นแบบเจอแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออตอนนั้นเราก็กดลิฟต์ลิฟต์ก็มาช้าเหลือเกินไอไอช่วงจังหวะเวลาที่เราเจอแบบเนี้ยลิฟต์จะมาช้ามากแล้วเราอยู่ชั้นยี่สิบห้า
อืม มันหนังผีเลยไหม
เหมือนแบบเหมือนถอดออกมาเลยคือคือตอนนั้นแบบ เราก็พยายามแบบว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะคือตกใจอ่ะเพราะแบบมันเจอติดกันติดติดกันเลยเหตุการณ์อะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วก็แบบ กดลิฟต์โทรหาเพื่อนเพื่อนรับแล้วเราก็เล่าให้เพื่อนฟังอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกเฮ้ยใจเย็นๆให้ลงไปข้างล่างก่อนอะไรเงี้ยอืมแล้วระหว่างที่ที่เราคุยกับเพื่อนอยู่อ่ะ ก็มีเสียงคนอ่ะเหมือนแบบมากระซิบข้างหูประมาณว่า เฮ้อเฮ้ออะไรเงี้ยคือจำได้เลยเป็นหูหูฝั่งนี้เลยเพราะว่าลิฟต์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลิฟต์อยู่ข้างหน้าเราเราโทรหาเพื่อนฝั่งนี้
อืม
แล้วเสียงมันมาจากคือห้องเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วเสียงมันมาจากทางเนี้ยมันมาแบบกระซิบข้างหูเราแบบเฮ้อเฮ้ออะไรเงี้ยแล้วมีลมเหมือนแบบ
อืม
เข้าใจว่าเวลาแบบคนแบบมาแบบเฮ้อเฮ้อใส่เราอ่ะ
อืมอืมอืม
มันก็จะมีเหมือนลมแบบออกมาด้วยอะไรเงี้ยโดนหูข้างนี้เลยจำได้แล้วก็ถามเพื่อนว่าเฮ้ย
อืม
ได้ยินไหมอะไรเงี้ยคือเพื่อนอ่ะไม่ได้ยินเราได้ยินคนเดียว
อืม
แล้วเสียงที่ได้ยินก็เป็นเสียงผู้ชาย แบบมีอายุหน่อยอ่ะไม่แก่นะแต่แบบเหมือนเป็นคนที่มีอายุนิดนึงอะไรเงี้ยวัยกลางคนอะไรเงี้ยเออแล้วก็ตอนนั้นก็เพื่อนก็ไม่ยินเราได้ยินคนเดียวเราก็ลงลิฟต์ไปใช่ไหมลิฟต์มาพอดีอืมก็โทรหาแฟนอะไรเงี้ยแฟนก็แฟนเขาก็แบบตอนนี้ไม่ได้อยู่กับเรา
อืม
มันก็โทรบอกเขาอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเออให้บอกยามอะไรเงี้ยเออใช่ไหมเราก็แบบไม่กล้าบอกเพราะแบบกลัวคือเราเป็นเด็กอะเรากลัวเขาหาว่าเฮ้ยเพ้อเจ้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เออเราก็ไม่กล้าบอกก็นั่งอยู่ข้างล่างอะจนแบบประมาณตีสองตีสามได้เออโทรคุยกับเพื่อนอีกคนนึงที่เรียนที่มหาลัยด้วยกันอะเออก็เล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็ช่วยอะไรไม่ได้เข้าใจปะเออมันแบบ
เพื่อนก็ ฟังอย่างเดียว
อืมคือคือเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไปบอกยามแหละเพราะว่าถ้าเราไม่บอกเราก็ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ถึงเช้าแล้วเราง่วงนอนมากอะ
อืม
ก็เลยเดินไปแล้วก็ตัดสินใจไปบอกพี่ยามตรงล็อบบี้ว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเคยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหมอะไรเงี้ยเราเจอแบบนี้แบบนี้มาพี่เขาก็ถามว่าอยู่แบบห้องไหนอะไรเงี้ยชั้นไหนแล้วก็บอกเขาเขาบอกว่าตึกเนี้ยไม่มีอะไรหรอกแต่ถ้าเป็นตึกหลังๆอ่ะ มีจะมีเป็นแบบเหมือนเด็กไปดึงขาบ้างอะไรบ้างอะแล้วเขาเล่าให้เราฟังอ่ะเออ
อืม ตอนนั้นกี่โมงนะ
ตีสองตีสามอ่ะ
โอ้โหเล่าตอนนั้น
ใช่เขาบอกว่าตึกเนี้ยแต่ว่าตึกเนี้ยไม่มีนะเขายืนยันว่าไม่มีก็เลยให้พี่เขาขึ้นไปดู
พี่ยาม
ใช่ให้พี่ยามเนี่ยขึ้นขึ้นไปส่งเราด้วย <laughs> แล้วก็ขึ้นไปดูด้วยว่าเราเจอตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเออคือเราก็เล่าให้เขาฟังหมดแล้วแหละที่เราเจออะไรเงี้ยพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บใช่ไหม พอมันถึงห้องเราพี่เขาบอกว่าอุ้ยห้องนี้ไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยห้องน่ารักตายอะไรเงี้ยไม่น่ากลัวเลยพอพอเสร็จปุ๊บเข้าไปใช่ไหม เออก็บอกพี่ว่าเนี่ยห้องน้ำตรงนี้เลยที่เราเจอประตูมันบิดเองอะแต่ว่าปกติแล้วเราจะปิดประตูห้องน้ำมาอยู่แล้วไง
อืม
พี่พี่ยามไปถึงเขาก็ต้องเปิดเปิดเข้าไปดูใช่ไหม
อืม
เออเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเขาเหมือนพอพี่เขาเปิดประตูเข้าไปอะพี่เขาก็สะดุ้งสะดุ้งแบบสะดุ้งแบบตัวเด้งขึ้นเลยนะเออแล้วเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกครับอะไรเงี้ยเขาก็ไปเลย
อืม
ทิ้งเราไว้อยู่ในห้องคนเดียวเออแต่อันเนี้ยที่เราคิดอีกมุมเขาอาจจะเห็นไอ้เครื่องที่มันดูดไอ้นี่หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืมอืมดูด
มันจะอยู่ มันจะอยู่มุมมุมห้องน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปมันก็จะเป็นแบบ
ข้างบน
ช่องดำๆอย่างเงี้ยเนาะเออไม่รู้ว่าเขาตกใจอันนั้นหรือเปล่าด้วยความที่เราเล่าให้เขาฟังด้วยอะไรเงี้ยหรือ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรอะไรเงี้ย
อืม
เออ เขาก็ทิ้งเราไว้ที่ห้องคนเดียวแล้วเขาก็ไปเลยอะไรเงี้ย เออแล้วก็แบบกั้นใจแล้วก็นอนแล้วก็ตื่นเช้ามาจริงๆก็บอกที่บ้านด้วยนะเออบอกที่บ้านว่าเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเออไม่ต้องคิดมากหรอกอะไรเงี้ยแต่เราคิดมากเพราะเราเป็นคนอยู่ไง
อืม
ใช่คือคือมันน่ากลัวมากแล้วเราก็หาคำตอบไม่ได้ว่า มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพี่เขาก็ยืนยันแล้วว่าห้องเนี้ยไม่ได้มีอะไร เออ
อืม
แล้วก็ ลงไปไหว้ที่คอนโดคอนโดอะไรเงี้ยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้ไม่ค่อยได้เจออะไรแหละแบบไม่ค่อยได้เจอลูกบิดอะไรเงี้ยเออเราก็ยังต้องทนอยู่นะจริงๆเพื่อนหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมไม่ย้ายออกอะไรเงี้ย
อืม
คือต้องบอกก่อนว่ามันย้ายออกไม่ได้มันจะต้องมีค่ามัดจำใช่ไหมอยู่คอนโดอะไรเงี้ยแล้วเราหาเงินเองถ้าเกิดว่าเราเราออกไปอ่ะเราก็จะไม่ได้ค่ามัดจำคืนคือคือมันก็แพงอ่ะเนอะเออแบบเป็นหลักหมื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออเรายอมทนอยู่วะอะไรเงี้ย
อืม ใจดีสู้เสือ
เออแบบโอเคแบบทนอยู่อะไรเงี้ยที่บ้านก็เอาพระมาให้ <laughs> เอาพระมาให้พร้อมอะไรเงี้ยเออแล้วก็ ตอนตอนที่ที่แบบเราแขวนพระนอนอ่ะก็จะไม่ไม่เจอเสียงอะไรหลับสบายมาก
อืม
แต่พอวันไหนที่แบบเราลืมแบบเราลืมใส่พระแล้วเรานอนอ่ะ จะเกิดอาการผีอำ
อืม
ผีอำด้วยแล้วบางทีก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะอะไรเงี้ยคือได้ยินจากจากตรงหัวนอนเราแต่เราก็คิดว่า
อืม
ห้องข้างๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็คิดคิดไปในแง่นั้นนะเนาะเออจะได้ยินเสียงอะไรเงี้ยบ่อย
อืม
เออแล้วก็เสร็จปุ๊บเนี่ยผ่านไปสักพักนึงเลยอะ แล้วก็มีมีวันนั้นอะแฟนเรามาส่งเรารถเขาเสีย
อืม
น่าน่าจะตอนประมาณแบบ เที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ป่ะตัวเอง ประมาณนั้นเนาะ
อืม
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละรถเขาเสียก็เลยจอดไว้ที่หน้าล็อบบี้อืมแล้วทีเนี้ยก็มีพี่คนหนึ่งเขาขับรถสวนมาพอดีเขาก็ถามว่าเหมือนเขาก็เปิดกระจกลงมาถามว่าน้องๆรถเสียเหรอ <laughs> เขาถามอย่างเงี้ยนะ <laughs> น้องๆรถเสียเหรออะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะพอดีรถเสียแต่ว่าไม่รู้มันเป็นอะไรพี่เขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเขาแบบลงมาดูให้เพราะว่าขับรถรุ่นเดียวกันเนี่ยเอ้ยยี่ห้อเดียวกัน
อืม
ก็เขาพอดูให้ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาลงมาดูให้ เสร็จปุ๊บเขาก็ลงมาดูให้แล้วก็ คุยกันเรียบร้อยแล้ว ช่วงที่อยากจะแยกย้ายอ่ะเออเขาก็บอกว่าน้องรู้เรื่องเปล่าอะไรเงี้ยเออเราก็เลยถามเขาแบบว่าเรื่องอะไรเหรอคะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเนี่ยมีที่มีคนตายอะไรเงี้ยก็เลยบอกเขาไปว่าอ๋อพอรู้อยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าห้องไหนนะเพราะว่าวันนั้นแบบเราก็เล่าให้เขาฟังวันที่เราเจอว่าเราลงมาเราเจอตำรวจอะไรเงี้ยอืมพี่เขาก็เลยบอกว่า
อืม
ห้องตรงข้ามพี่เอง เออเขาบอกว่า
อืม
คือห้องเนี้ยตายมาหลายวันแล้วเราไม่มีใครรู้ทีเนี้ยกลิ่นมันออก ยามเขาก็เลยแบบเหมือนเอะใจอ่ะเขาก็เลยงัดประตูเข้าไปดูอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็อืดแล้วอ่ะเออคือตายหลายวันแล้วอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นพี่คนพี่คนเนี้ยเขาบอกเขาไม่ได้อยู่เขาไม่ได้อยู่ห้องหรอกคือแม่เขาอยู่
อืม อืม อืม
เขาจะแบบไปไปมามาต่างจังหวัดขึ้นมาที่นี่บ้างอะไรเงี้ยเนาะเออเขาบอกแม่เขาว่าอยู่แต่เขาไม่อยู่อะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ เหมือนพี่เขาก็บอกว่าชั้นไหนเราก็รู้แหละ
อืม
เราอยู่ชั้นยี่สิบห้าพี่ก็อยู่ชั้นสามสิบแสดงว่า โอเคโล่งโล่งใจไปแล้วว่าไม่ใช่ชั้นเราอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ใช่ชั้นแบบใกล้ๆเราอะไรเงี้ยคือก็ก็เยอะอยู่นะหลายชั้นอยู่ยี่สิบห้าไปถึงสามสิบอะไรเงี้ย
อืม อืม
เออ แล้วก็แบบอ๋อโอเคมันมัน อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอะไรเงี้ย
อุ่นใจขึ้นมานิดนึง
อืมอุ่นใจนิดนึงเออแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแล้วก็แยกย้าย เสร็จปุ๊บก็เออเหมือนเหมือนพอพอเราแบบ จบเรื่องที่ที่เราฟังจากพี่คนนี้มา อืมเราก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะเราก็อยู่ของเราไปนี่แหละปกติ เสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ที่จะเจอเจอตอนเหล่านี้ก็จะเป็นแบบเหมือนที่บอกคือผีอำบ่อย ผีอำบ้างได้ยินเสียงบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเหมือนตอนหลังเราเริ่มเปลี่ยนเปลี่ยนงานที่ทำด้วยอะไรเงี้ยเริ่มไปเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์แล้วเราก็ต้องมูนิดนึงเนาะเออแล้วก็แบบไปหานู่นหานี่มามูอะไรเงี้ยพอหลังจากที่เรามูอ่ะก็ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรแบบนี้อีกเลย
อืม อืม ก็เป็นความเชื่อ
ใช่ใช่คือคือสิ่งที่เอามามูก็จะเป็นพวกตะกรุดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเออแต่พอเราแบบเหมือนพอเรามีตะกรุดมาใส่อะไรเงี้ย คือ
ก็เหมือนเป็นเหมือนช่วยเรื่องจิตใจแล้วก็ความเชื่อด้วยตรงนี้
ใช่คือเสียงก็ไม่เจออีกเลยนะอันนี้ก็ต้องบอกว่าความแล้วแต่ ความเชื่อส่วนบุคคลนะเออแต่สิ่งที่เราเจอคือเราไม่อาการผีอำก็ไม่เกิดขึ้นเลยแล้วก็เสียงเนี่ยก็ไม่ได้ยินเลยคืออยู่สบายมากอยู่จนมาถึงสามปีอะ
ใช่ค่ะ อืม
จากเหตุการณ์วันนั้นอะแต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีว่า เป็นใคร
สรุปแล้วคือใคร
ใช่แล้วใครที่แบบ ที่มาทำให้เราเห็นที่ให้เราเจออะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ยามก็ยืนยันว่าห้องนี้ไม่มีอะไร
อืม อืม
เออเราก็อยู่มาสักพักหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ช่วงที่จะออกเนี่ยลงไปทำผม
อืม
เออแล้วก็ลงไปทำผมปกติอะไรเงี้ยเราช่างทำผมก็น้องรู้เรื่องเปล่าอีกแล้วเหมือนพี่คนนั้นเลยเราคิดว่าอ่าใช่แน่อะไรเงี้ยแต่วันนั้นคือจะออกอยู่แล้วแบบเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บของเรียบร้อยแล้วก็คือทำผมเสร็จก็จะแบบ
น้องรู้เรื่องเปล่า
เอาของขึ้นรถแล้วก็ย้ายวันนั้นเลยอะไรเงี้ยอืม
อืม
แต่ปุ๊บป้าคนนี้เขาก็แบบเหมือนช่างทำผมอะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยรู้เรื่องเปล่าเมื่อคืนเนี่ยเหมือนมีแบบมี เด็กผูกคอตายนะชั้นนี้เออเนี่ยขอให้พูดละกัน
อืม อืม
เออที่ชั้นนี้ตอนประมาณตีสองตีสามเนี่ยแหละเออเขาอะเป็นเหมือนน้องคนเนี้ยเขาเป็นโรคซึมเศร้า
อืม อืม
อืมแล้วก็แบบเหมือนผูกคอตัวเองอะไรเงี้ยแบบเหมือนสดๆร้อนๆเลยป้าเขาก็เมานะเล่าให้ฟังอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเราก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราออกแล้วไง
อืม
แล้วก็แบบเออเออคงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราแล้วเราก็คงแบบไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เออทีนี้เสร็จปุ๊บเราก็ ขึ้นไปบนห้องเออเตรียมของจะเอาลงมาใช่ไหมแต่ช่วงที่เขาคือคือช่วงที่จะขึ้นไปห้องเรามันต้องผ่านชั้นนี้ไง
อืม
เราก็แบบเหมือนคือเราขึ้นไปคนเดียวแล้วก็แบบลิฟต์อย่าเปิดนะเว้ย
อืม
<laughs> อย่าเปิดนะเว้ยคือมันน่ากลัวมากอ่ะเออทีนี้ก็แบบเออไม่มีอะไรขึ้นไปห้องเราแบบได้สบายแล้วพอเราลงมาเสร็จปุ๊บเราก็
อืม
search ข่าวเลยว่า เราอยากรู้ว่าเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
search ดูดิว่ามันจะมีข่าวขึ้นไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่มีข่าวน้องคนเนี้ยที่ที่เขาผูกคอตาย แต่ข่าวที่ขึ้นมาเป็นข่าวปีแรกที่เราย้ายเข้ามาอยู่แล้วช่วงเวลามันจะเวลาข่าวเรา
อืม
search ไปอะมันก็จะตรงกับ กับเขาเรียกว่าอะไรมันจะขึ้นหมดเลยว่าวันเดือนเท่านี้ปีเท่านี้อะไรเงี้ย
เดือนปี อืมอืม
ซึ่งมันไปตรงกับปีที่เราย้ายเข้ามาอยู่พอดีแล้วเชื่อปะเราเรากดเข้าไปอ่านข่าวนี้ข่าวเนี้ยเขาบอกประมาณว่ามีแบบผู้ชายอายุ สี่สิบห้า
อืม
น่าน่าประมาณสี่สิบสามหรือสี่สิบห้าอะไรจำไม่ได้แล้วเขาอ่ะผูกคอตายที่ที่ลูกบิดประตูห้องน้ำเหมือนอารมณ์แบบทุกคนอาจจะงงนะว่าเป็นมันเป็นยังไงนะแต่ว่าในข่าวที่เราเข้าไปดูอ่ะก็คือเหมือนเขารัดคอตัวเองกับลูกบิดห้องน้ำ
อืม อืม
อืมให้แบบให้มันแบบขาดอากาศหายใจอะไรเงี้ย แล้วก็เสียมานานหลายวันแล้วคืออืดแล้วอะไรเงี้ยไม่มีใครรู้เพราะเขาอยู่คนเดียวเออจนแบบยามคือรายละเอียดมันก็เป็นรายละเอียดข่าวอะไรเงี้ยแต่เชื่อปะเรามาเอะใจคือมันเป็นคอนโดที่เราอยู่แล้วก็
อืม
พี่เขาอะผูกเหมือนผูกคอกับลูกอยู่ตัวห้องน้ำ
อืม
แล้วเราอะ ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ก็ได้เจอไอ้ลูกอยู่ตัวห้องน้ำมันบิดเองอะไรเงี้ยเราก็เลยมานั่งคิดดูว่าเฮ้ยมันบังเอิญมากเลยอะบังเอิญที่อยู่ดีเราลงไปเจอคนมาพบศพใช่ปะ
มันบิดเอง อืม
บังเอิญที่พี่คนนั้นอะที่เขาแบบมาช่วยเราซ่อมรถอะมาเล่าให้ฟังใช่ปะ
อืม
แล้วก็บังเอิญสุดท้ายก็คือ ป้าคนนี้เล่าเรื่องน้องคนนั้นให้ฟังที่ผูกคอตายแต่เราไป search เจอข่าวที่ พี่คนเนี้ยเขาผูกคอ
อืม
ซึ่งเป็นตรงกับปี แล้วก็ช่วงช่วงเดือนที่เราอยู่อะไรเงี้ย
อืม
เออที่เราคิดก็อาจจะแบบเหมือนตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่มีใครไปเจอศพเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบมาสื่อหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอะเนาะเออเพราะว่าเราอะอยู่คนเดียวเพราะเราเป็นเด็กอาจจะจิตอ่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
เออในที่คิดคือมันก็แบบคิดไปได้หลายอย่างอะเนาะเออแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงแล้วที่เราเจอใช่พี่คนนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วคือชั้นชั้นอื่นคือมีคนใช้ปะมีคนอยู่ปะ
อันเนี้ยไม่รู้อ๋อแต่ว่าเออห้องห้องห้องที่ที่เล่อยู่อะก็คือ มันตรงกับลิฟต์ใช่ไหมเออ
อืม
ลิฟต์อยู่ตรงนี้คือประตูลิฟต์อยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่จะหันมาด้านนี้เนาะแล้วก็อันเนี้ยก็เป็นห้องเล่แล้วก็เป็นทางแยกไปอย่างนี้
อืม
เท่ากับว่าห้องเนี่ยตรงกับทางสามแพร่งพอดีเป๊ะเลย
อืม อื
อันนี้ห้องตตรงมาก็จะเป็นลิฟต์แล้วสองฝั่งก็จะเป็นแยก
ม อืม
แยกไปฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เล่เคยไปคอนโดเพื่อนแล้วถ้าห้องที่มันตรงแบบเนี้ย เขาจะแปะแปะพวกแปะ
ยัน
แปดเหลี่ยมปะ ที่เขาที่เป็นรูปแปดเหลี่ยมอ่ะเขาจะแปะไว้ตรงหน้าประตูแต่ห้องเราอ่ะก็คือไม่ได้แปะอะไรเลยเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ไง
อืม อืม
ตอนนั้นก็ยังเด็กมาอะไรเงี้ยใช่จริงๆก็จบแล้วประมาณนี้ที่แบบเคยเจอมาแบบกับตัวเองจริงๆเลย อืม
น่ากลัวนะคือเราตอนนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบน่ากลัวระดับระดับหนึ่งแต่ว่าคนที่มันเจอคือเป็นฉันฉันก็แบบ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่ตอนนั้นกลัวมากแล้วก็ยิ่งตอนที่โดนผีอำนะต้องบอกว่าบ่อยมากคือผีอำบ่อยมากๆช่วงแรกคือคือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะมาอยู่ที่เนี่ย ตั้งแต่เด็กจนโตเลยจนแบบมาอยู่ที่เนี่ยไม่เคยผีอำเลย
อืม
มาผีอำตอนตอนเริ่มเจอเสียงเริ่มเจออะไรแหละเพราะว่าช่วงช่วงหกเดือนแรกก็ไม่ได้เจออะไร อืมใช่ก็คืออยู่ปกติมากแต่หลังจากที่เจอปุ๊บอะผีอำบ่อยมากแล้วก็
อืม
ตอนที่ผีอำอะเหมือนเราอะตัวแข็งใช่ปะแล้วเราพยายามที่จะสวดมนต์เราก็แบบเคยฟังเรื่องผีอะไรอย่างงี้มาเนาะเขาแบบเขาก็สวดมนต์ให้มันหลุดให้มันคลายอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเราอะเรามาสวดเองอะกลับกลายเป็นว่า
อืม อืม อืม
ยิ่งสวดอะมันยิ่งมีเสียงอะหวีดเข้ามาในหูสองข้างเลยเหมือนคนกรีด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 ใส่หูเราอะแต่พอเราหยุดสวดใช่ปะมันก็เงียบแต่พอเราสวดใหม่อะเหมือนเขาแบบแข่งกับเราอะ
อืม อืม
เขาก็หวีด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 ใส่อะไรเงี้ยจนแบบ
อืม
ตอนที่เราคลายเราลุกขึ้นมาได้ใช่ไหมเราคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงแล้วเพราะว่าหูเราอื้อมาก
อืม
ตอนที่เราเหมือนพอมันหลุดแล้วอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยแบบน่ากลัวน่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเจอมาก็คือที่คอนโดนี่แหละอืม
คอนโดแห่งหนึ่ง
ใช่
ย่านรัตนทิเบศรนะคะ
ใช่ ก็มีแบบมันมีหลายที่เนาะที่นั่นก็แบบไม่อยากบอกชื่อเพราะว่าถ้าบอกไปนี่ทุกคนรู้จักแน่นอน
อืม ก็จบกันไปแล้วนะคะเรื่องบังเอิญแต่ไม่ที่ไม่บังเอิญย่านรัตนทิเบศรนะคะขอบคุณโอเล่มากๆเลย
ที่ไม่บังเอิญ
เรื่องนี้คือถ้าแบบเล่ากันโจกๆก็คือยังน่ากลัวแต่ถ้าเจอเอง เป็นผู้ก็น่าจะแบบอืมกระโดดหาพระนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเพราะว่ามันเป็นแค่ความเชื่อของส่วนบุคคลบางคนเขาก็ไม่ได้เชื่อแต่ว่า
ใช่
เชื่อแล้วก็เชื่อเลยถ้าเคยเจอหรือสัมผัสนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
อืม
อี พี หน้าบ๊ายบาย ถ้าเป็นผู้เจอแบบนี้นะคะก็จะแบบ กำพระแล้วก็สวดมนต์ มันสู้ใช่ไหมแล้วก็ออกไปออกไป อย่างเงี้ยแล้วก็หยดอืม
อันเนี้ยผีน่าจะกลัวเราแล้วล่ะ
คือคือเป็นชันนะมีคนแบบมีใครก็ตามหรือเป็นผีอะไรมาแบบสวัสดีจ้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยอีดอกอุ้ยอุ้ยไม่พูดคำหยาบค่ะ สาดก่อนสาดสาดไม่สาดข้าวสารนะสาดคำไปก่อนค่ะอย่ามายุ่งนะอีดอกอย่ามานะทำบุญให้นะมาสิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปแล้วบ๊ายบายอีกรอบนึง